โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหลกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยพบพ่อกับน้องแหลกมื้อนี้ก็อยากสวยๆแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ประมาณหนึ่งโมงแล้วตอนนี้เนาะ มื้อนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็ไปหาคุดจิโร่อีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้ประมาณ สี่สิบปลายโตเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป่น มาขัวแล้วก็ป่นกินคือเก่าหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย กะมามื้อนี้กะทางน้องเหล่ก็สิมาอนามัยเฮือน ปัดเฮือนถูเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกับน้องลินมื้อนี้น้องลินเพิ่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่า ในครูเพิ่น แบบว่าเพิ่นเลือกเอาคนแบบมีแต่ นักเรียนที่ว่าไปพร มื้อนี้ทางน้องลินบ่ได้ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ยังพักอยู่มื้ออื่นพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ปาพบพ้อกันมื้อนี้ แดดแดดคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยปะ เขาไปหาทางน้องลินเพิ่นกันเลยเพิ่นกำลัง ปัดถ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปะมื้อนี้ก็เลย มาปัดเฮือนปัดซาน อยากหกหกแน่ โอ้ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องยามแดดแดดเลยตอนนี้ โอ้ หกแห้งเฮือนก็ได้ โอ้ยมีเด็กน้อยหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อนก็หกตลอด เอาปัดแล้วแล้วบ่ทางในน้องลิน เออตัว จากเปื้อนๆแหน่เพื่อนก็ได้ สีทูเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ จากน้ำอีหยังเลยเหี่ยใส่น้ำแกงหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้าไปกินอยู่ใน ทางน้องแหลเธอคิดว่า อยากปูสาดเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ เวลานั่งกินข้าวอีหยังกะ จัง น้ำแกงแบบเด็กน้อยเพิ่นตักบ่วงบ่เป็นเพิ่นก็เฮ็ดเหี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็ถูกพื้นเฮือนมันก็เปื้อน เนาะ โดยบางเทื่อก็กินทางนอกนี่ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องปูสาดอ่ะสบายดีน้องลิน โดยป้าเขามาในเลยอยากมัวๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอนามัยเฮือนกับน้องลินเพิ่นปัดลงโลดน้องลินเลยบ่แล้วก็ บ่แล้วกับเอาอันไม้กวาดไปกวาดแล้วก็ ทิ่มใส่อัน กระสอบอันนี้ มีแต่ขี้ดินเนาะเหยียบขึ้นมาเกิบนี่แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่า เว้าถือกัน คันเหตุแบบนั้นกะ <laughs> มาอันมาคาบเกิบไปอีก สองมึงย่างเดี๋ยวนี้ มาคาบเกิบไปเนาะบางเถื่อก็ไว้อยู่นอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่แบบว่า ค่ำมาเลยเขามานอนแล้วก็ พากันมาปลดเกิบไว้อยู่นี่แล้วก็ เหยียบขี้ดินขึ้นมามันก็มีขี้ดินอยู่ในเทิงบนเทิงครัวนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยปัดเรียบร้อยแล้วก็สิพากันถูบัดนี้ ไปอันนั้นน้องลินแบบ ไปเอาน้ำใส่ขู่มาขู่อันนั้นให้ได้ละ ได้แนวทูก็อยู่หันสบายดีน้องดี โดยมาแต่ใช้แม่ไปใช้แหละ ไปเฮือนน้องดอน เออ ไปลินอยู่นอกเอ้ยเอ้ยสิปัดเฮือนก่อนเด้อเอ้ยสิถูเฮือนบ่พามาลินอยู่นี่เด้อ ไปลินอยู่นอกครูไปลินบอนหมๆเด้อมันเสียนบ่สบาย เออเขามาเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากหกตลอดมีเด็กน้อยหลายอยู่เฮือนก็ได้ ปัดทางในแล้วเลยสิไปปัดทางนอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปัดซอยกันนี่แหละกับน้องลิ้นเพิ่น เปลี่ยนกัน รถถีบนี่ก็เอามาไว้อยู่ในเพราะว่า ไว้อยู่นอกกับเด็กน้อยอยู่ไปลิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาไปถีบลิ้นสบายดีห้ำละ บัดนี้บ่เอาเด้อล่ะเด้อรถถีบไปลิ้นเด้อไว้อยู่นี่ แล้วก็บ่ลิ้นเปื้อนพร้อมเฮือนเฮา ไปไปลิ้นอยู่นอกไป เดี๋ยวเอ้ยปัดเฮือนปัดชานก็ไปลิ้นก่อน บ่ลิ้นโหกได้มันเปื้อนเฮือน ไปไปไป เอ้ยสิปัดหลำนี่ ขี้ดิน เด้ ปัดลงหมดแล้วก็เอาไม้กวาดมา กวาดแล้วก็ ใส่กระสอบไปทิ่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ เก็บอยู่หลังบ้านพู้นแหละพวกกันเครื่องที่ว่าบ่ได้เอาเครื่องที่ว่าทิ่มแล้ว ปิวไปแล้วบัดนี้ โอ้ยกู บ่เอาก็อย่าอันนั้นเนาะน้องลิ้นเอาขู่ก็ได้ละ อันนั้นก็มันหักเลยมันปั่นบ่ได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องปั่นแนวทูพื้นบ่ได้เลย มีแต่เซียน เอาขู่มาใส่น้ำแล้วก็ บีบเอาแล้วบัดนี้ อันนี้ก็ย่างแต่อันนี้แค่นี้อันนี้ยังบ่ได้หักเนาะ ก็พอทูได้อยู่ตัวนี้ก็ แต่ล้างเอา มีอยู่ในแนวแนวถูมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือว่าทางน้องแหล่ไว้อยู่ในห้องพู้เอามาเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนบ่เป็นบ่ฮู้ว่าเปลี่ยนเอาใดเนาะ มีบนเปลี่ยนบ่นี่ บิดอันนี้บ่เนาะ บ่ฮู้ดอกเนาะ บ่เคยใช้เนาะพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ แม่แสงเพิ่นซื้อ แบบสบายสบายเลย แต่ว่าตู้อันทางปั่นมันน่ะ ใช้บ่ได้แล้วมันเพเลย ให้น้องลิ้นเพิ่นไปเอาน้ำอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่เอาลายก็ได้เองสำนั่นแหละตั้งไว้นี่ล่ะ แล้วก็เอาไม้ถูพื้นนะ จุ่มแล้วก็ไปถูหยางไปถูก็ได้ จุ่มให้น้ำเปื้อนมันออกเนี่ยเด้อค่ะ บ่ได้ปั่นแล้วบ่เห็นแนวนั้นก็ได้มีแต่จุ่มลงแล้วก็ อืมเห็นนั่นแหละ บีบเอาก็ได้เอามือบีบ ก้มลงน้ำมันก็เหี่ยใส่นี่แล้วมันก็เปื้อน อืมบีบใส่อันขู่นั่นเออ อืม พอแล้วไปถูป่ะนี่ ผู้ถูเริ่มแต่ผู้โลด แดดแห้งๆส่องเข้ามาในประตู จังหน่อยสิเปลี่ยนน้องลิ้นเพิ่นถูเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งน้องลิ้นเพิ่นก็ถูบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ บางเทื่อก็แม่ถูทั้งน้องลิ้น บ่ได้ชูถูปานใด บางมื้อก็ไปโรงเรียนก็เลยบ่ได้ถูเนาะเวลาตอนเช้ามีแต่แม่ มาพี่น้องลิ้นเด้อสิถูล่ะ ถูแบบนี้ มันจังสะอาด บ่มีน้ำยาใส่เนาะพี่น้อง มันก็บ่ออกปานใดเอาน้ำละลายถู จับแบบเอ้ยเคยบอกนั่นเด้มันจังเห็นน้องลิน แบบเอ้ยเขาบอกให้เจ้าจับไหนมันเห็นอันนั้น บ่แม่นเห็นแต่โตบ่เห็นหัวเลย มันบ่ค่อยออกปานใดเพราะว่าบ่มีน้ำยา เด็กน้อยอย่าพาออกมาได้อล่ะเด้อยังครูบ่แล้วเด้อ เอ้ยบอกให้ไปตีนอกบ่ไปเออเด็กน้อยเนาะ ถ้ามันแห้งก่อนจะออกมาเด้อ ยินบ่ ถ้าแห้งก่อนจะออกมา ยินบ่น้องดี บ่ได้มันบ่ออกก็ทูวนไปวนมาอย่าพาออกมาเลยบอกนะ มันสิเปื้อนเจ้าเหยียบมันทูแล้วเลยนะ ขอไปก่อนไว้ เออบอกเออบอกให้ไปรีนอกออกไป น้ำจนดำอยู่นี่ แล้วให้น้องลินเพิ่นไปเปลี่ยนน้ำใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเปลี่ยนน้ำให้นะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ให้น้องลินเพิ่นไปเปลี่ยนน้ำให้ก่อน มันเปื้อนมันก็ มา ถูมันก็ดำเนาะ ดิ บ่มีน้ำยาเด้อ ถูน้ำละล่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอให้ แนวเปื้อนๆมันออก ปุ้ย ห่มมาเลยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่ในนี่ ฮ้อนขนาดเลย ถ้าน้องลินเพิ่นก่อนวันนี้ เวลากินข้าวก็บางเทื่อก็กินอยู่ในบางเทื่อก็กินอยู่นอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่แบบบ่ให้หมาขึ้นมันแฮ่งเปื้อน หมาก็มีแต่สองโตหั่นแหละเนาะ ก็แดดมาอีกแล้วบัดนี้ หากระห่มไปน้อยเดียว ตำบิดน้องลินก็สอดอกไม้ว่าสิไปหานายครูผัดมื้อนี้ผัดบ่ได้ไปซ้ำ มื้อนี้เป็นมื้อพักของเพิ่นแหละ ลองไปถูเบิ่งดูถูแบบเคยเห็นนะ เปลี่ยนกัน บนใดมันเปื้อนๆก็ถูอัน ถูไปถูมาประมาณสองบาท ใส่เกิบอยู่บ่ไปเมื่อกี้นี้นะเจ็บขี้ดินเข้าไปเอาอีกแหละ นี่ต่อบนนี้น้องลิน ต่อลงมาตัวนี้เลยสองสั้นนี้เลย อืม อืมต่อลงมาตัวนี้แหละเออ ถูไปเรื่อยถูค่ะ นี่วันนี้ยังบ่อยากหลอนเด้อน้องลิน อืมถูวนมา นี่วันนี้เออ นั่นแหละ ถูกลับมาอีกวันนี้ อืม คืออยู่ไกลแค่แบบนี้ อืมหันแล้ว ไม่ทูนี่ก็คือสิหักนี่แหละ จะพาออกมาเด้อน้องดีเด้อ
เขาไปแต่โดนแล้ว
ที่ว่าอันนั้นแล้วเลยเสียสาดออกมาปูวะเนาะ พอมันบ่เปื้อน บางเทื่อก็แบบเด็กน้อยเพิ่นเนาะ ย่างเข้าย่างออกแล้วก็ ไขประตู เข้าวิแล้วก็ บ่อัดแล้วก็มาก็แล่นเข้านำ กับเพื่อน ทางน้องแหล่ก็บอกตลอดอยู่ว่า เข้ามานะอัดเด้อหล่ะเด้อ แต่ก็คือสิลืมเด็กน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกก็ออกได้แต่สันนี่แหละ บ่แม่นน้ำยา ใส่แผกสิพละ มื้อนี้ทางน้องแหล่ยังบ่ได้ออกไปไสเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่เพื่อน ไฟแห้งมันก็จะเข้าแล้วน้องลิน บ่แห้งเขาไปเหยียบเอากับเพื่อนอีก เรียบร้อยบัดนี้เอาเอาน้ำไปถอกให้กันอ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็ ถูทางในเฮือนแล้วก็ให้น้องลินเพิ่นมากวาดเอา ขี้เหนียวขี้เหงื่อ เจี้ยอิหยังนี่แหละเนาะ ใส่กระสอบ ขี้ฝุ่นก็อยากพุ่งนำ <laughs> สำนั่นแหละน้องลินเลย เอาเกะนะมาใส่บัดนี้ ตัวนั้นก็เอาแน่ถุงขนมตัวนั้นนะ ขี้ดินกับเขานำ <laughs> มาปัดทางหน้าบ้านก่อนเนาะพอมีพี่น้องบัดนี้ อ่าความว่าแดดเนาะ แดดแห้งอะไรพ่อแม่พี่น้อง อะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทั้งน้องแหล่ก็สิขอลาพี่เพียงเท่านี้ก่อนก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆโดยจากคลิปนี้ทั้งน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอบใจทั้งพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ทั้งน้องแหล่ก็สิขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี